โอ้ย ช่วงนี้อาการไม่ค่อยดีปานใดพี่น้อง รู้สึกว่าปวดเบิดครับ น้ำคอนะครับ โอ้ นางหนุ่มค่ำม้อยวะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับไอ้บาร์เลื่อยครับคลิปนี้นะ นี่ครับ บาร์เลื่อยสองอย่างนะครับ แต่พอดีว่า FC เพิ่นสงสัยเหลือเกินว่า มันยาวลื่นกันส่ำใดอยากให้ผมวัดให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า เดี๋ยวสิวัดให้เบิ่งครับ มาเบิ่งกัน อันนี้ครับผมใส่ปากกาเมจิกขีดนะครับ เพื่อว่าที่จะเอาไอ้ก้นบาร์มาเทียบนะครับ เบิ่งความยาวเนาะ ครับ ผมจะเริ่มจากบาร์ Stihl ก่อนนะครับ จึ๊บนี่ครับ เสมอกับขีดนี่เด้อมันนี้เอาบาร์ New West มาเทียบครับ ผมสิเบิ่งนะครับ ว่ามันยาวส่ำกันลื่นกันหลายปานใดนะครับ ระหว่าง 11.8 นิ้วและ12 นิ้วนะครับ มาเบิ่งครับผม มาเบิ่งด้านหน้าครับ เบิ่งด้านหน้านะครับ เบิ่งจังซี่มันก็ยังงงๆอยู่ครับ มันต้องเอามาซ้อนกันเลยนะครับ เอามาซ้อนกัน หรือว่าเอามาเกยกันนั่นเอง เกยกันอะไรวะ ก็เอามาเทิร์นกันนั่นแหละครับนะครับ ผมนะ <coughs> เดี๋ยวไปเบิ่งด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็สีประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเบิ่งสีมันบ่ฮู้จักดอกนะครับ บ่ฮู้จัก มันสีงงๆหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวผมสิลอง ให้ผมสิเอามาว่างทับกันเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิย้ายกล้องมาฝั่งนี้ครับ เพราะว่ามันเริ่มแดดแล้ว มันฮ้อนแดดเนาะ เดี๋ยวผมจัดสถานที่ก่อนแป๊บนึงครับ ผมสิเลื่อนมาฝั่งนี้เด้อ <coughs> เดี๋ยวผมไปเบิ่งตัวเลขก่อนดีกว่าครับ ว่า 12 นิ้วนี่มันเขียนมาจากไหน 11.8 นิ้วเขียนมาจากไหนครับ นะครับ ผมซูมภาพไปเบิ่งเต็มๆเลย อันนี้คือบาร์ Stihl ครับ นี่บาร์ Stihl นี่ครับนี่มา STIHL นะครับ นี่ครับ ความยาวของบาร์ครับ 32 เส้นครับ หรือว่า 12 นิ้วนะครับ ผมนะ นี่ครับความยาวของบาร์เนาะ ส่วนร่องบาร์ครับ นี่ร่องบาร์ความกว้างของร่องบาร์เนี่ยนะครับในที่ผมชี้เนี่ยตัวนี้ครับ ร่องบาร์อยู่ที่ 1.6 มิลลิเมตรนะครับนะหรือว่า 0.060 นั่นเองครับ มาที่นี่มาเบิ่งบาร์ New West ครับมาที่นี่ครับผม นี่คือความยาวของบาร์นะครับนี่ครับ 11.8 นิ้วครับบ่ถึง 12 นิ้วนะครับบ่ถึง นะครับ ส่วนความกว้างของร่องบาร์นี่ครับที่เขาเฮ็ดให้เบิ่งนี่นี่ครับที่อยู่ที่ 0.063 ก็เท่ากับว่าไอ้16ไอ้ 1.6 มิลคือกันนะครับ แต่ว่ามันสิต่างจาก Stihl อยู่นิดนึงครับนะครับพวกความกว้างสิต่างกันนิดเดียวครับ เดี๋ยวสิ เอาแผ่นกล้องให้เบิ่งด้านบนก่อน ก่อนเด้อนี่ครับ อันนี้ที่เป็น 0.060 แม่นบ่เป็น 1.6 มิลแม่นบ่ครับ ส่วนตัวนี้ที่เป็น 0.063 นะครับ ต่างกันนิดเดียวนะครับ ก็เท่า สิเอิ้นว่าเป็นไอ เป็น 1.6 มิลเลยก็ได้ครับเอิ้นง่ายๆเลยนะครับบ่ต้องไปสนใจทฤษฎีอย่างมากมาย อ่ะบัดนี้โอเคบัดนี้ผมสิเอาไอ้บาร์ New West กับบาร์ Stihl นี่ มาวางซ้อนกันดูนะครับมาครับ ผมสิเอาตัวสั้นวางเทิร์นตัวยาวนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันยาวกว่า3เอ้ย.890ไอ้เลื่อนกัน2มิลนะครับตัวนี้ที่ยาวกว่า New West 2มิลมาเบิ่งว่าอันยาวกว่า2มิลนี่มันซ้ำใดนะครับนะ มันแค่ไหนกันแน่วะ <laughs> เดี๋ยวสิเบิ่งเด้อ นะครับนี่ครับนี่ผมว่างผมเอาไว้ เฮ้ยบ่แม่นบ่ผิดมันต้องเอาตัวสั้นวางเทิร์นตัวยาวไปเนาะมันก็สิแนมเห็น มันก็สิเบิ่งง่ายเนาะครับตัวนี้มันสั้นกว่านิดนึง นี่ครับผมสิเอาฝั่งนี้เสมอเลยครับพี่น้องครับ นี่เสมอแล้วเนาะครับ ด้านหลังเสมอกันแล้วนะครับนี่โอเคเดี๋ยวเลื่อนนิดนึงโอเคครับนะครับ วันนี้ผมสิบีบไว้บ่ให้มันขยับเด้อเลื่อนมาด้านหน้าครับแฟบ วันนี้ผมสิเอาโฟกัสกล้องมาด้านหน้าครับผมสิบีบไว้บ่ให้มันขยับกันครับ ผมสิหงายไอ้ตัวนี้ขึ้นเพราะว่าบาร์ New West มันสั้นกว่า Stihl เนาะสั้นกว่านะครับมาเบิ่งด้านหน้าครับ เดี๋ยวก่อนแน่เป็นบ่เดี๋ยวผม หันกล้องไปทางอื่นก่อนเด้อ นะครับผมเปลี่ยนมุมกล้องใหม่ครับมุมนี้มันแดดที่นี่มันชัด ผมเบิ่งครับ มันต่างกันหม่องใดวะผมก็ งงคือกันนะครับเนี่ย ผมว่ามันเสมอกันเลยนะครับผมสิเบิ่งด้านหลังใหม่กำแน่นก่อน บีบให้แน่นเลยครับ <coughs> ครับเบิ่งด้านหลังใหม่เด้อ นั่นครับพี่น้อง 11.8 มิลกับ12 มิลมันต่างกันหม่องใดจ้ะวะ ผมแนมเห็นความแตกต่างของมันเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ Stihl เนาะนี่ Stihl ครับ นี่ Stihl อันนี้ New West ครับ นะครับ เดินด้านหน้าไม่แวบมือกระซ่าครับมือกระซ่าผมจะกำแน่น เดี๋ยวที่ว่าผมขยับมืออีกแล้วนี่ครับมึง นั่นครับ ด้านหน้าเห็นบ่ โอเค <laughs> เดี๋ยวไปนั่งหมอเก่าก่อน นะครับ ก็ผมแนะนำให้ ลูกค้า FC ซื้อ New West กันนะครับเพราะว่ามันเป็น 11.8 นิ้วครับมันถูกต้องตามกฎหมายเนาะ นี่ครับ นี่ 11.8 นิ้วมันนี่เขาก็ว่ามันสั้นโพดเพราะว่ามันบ่ฮอด12 นิ้วเอามาหยัง ผมเลยต้องเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาครับมันสั้นหม่องใดจะว่า สั้นบ่แต่ว่ามันสิต่างกันดอกแต่ว่าเฮาแนมด้วยตาเปล่าบ่เห็นเนาะมันต้องใส่กล้องจุลทรรศน์ <laughs> บอกคือเด้อ2 มิลมิลส่ำใดติ มันสิหน้าที่ประมาณมิลไม้บรรทัดนี่นะผมว่าครับ มิลขีดน้อยๆนะครับนี่นะ เนี่ยนี่เนี่ยมิลของเซนติเมตรนี่ไหมผมคิดว่านะ2 มิลก็สินิดเดียวนี่เห็นบ่ ก็มองด้วยตาเปล่าบ่เห็นคือว่า <laughs> ก็โอเคเข้าใจบ่จริงครับว่า มันสั้นมันยาวขนาดไหนครับผมว่ามันบ่ต่างกันมากมายครับแล้วก็ไอ้บาร์สองตัวนี่มันใส่โซ่25 ฟันเหมือนกันนะครับครับใส่โซ่ซ้ำกันเลย ครับ ผมก็อยากให้เรียนตัวที่ว่ามันถูกต้องตามกฎหมายเนาะพี่น้องตัวที่ว่ามัน พกพาไปไหนมาไหนก็บ่ต้องย้านเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเขาตรวจสอบเขาก็สิบ่เป็นหยังเนาะครับ โอเคครับพี่น้องคลิปวิดีโอนี้ผมก็เฮ็ดให้เบิ่งประมาณนี้นะครับนะ ก็จะได้ ฮู้กันเนาะครับชัดเจนครับผม โอเคจบคลิปครับ